갑자기 내게 나타나준 너
น้ำสกัดจากดอกอัญชันนะคะ ก็
할 수가 없
มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่มี
반한다
สรรพคุณต่อต้านริ้วรอยนะคะ ท่านผู้ชมดูเนี่ย
널
สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับ Yai ต้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้กับเดลี่ความงามในก้นครัวนะคะ สูตรง่ายๆหาได้ในก้นครัวนะคะ วันนี้ก็มีความงามมาฝากอีกนะคะ เป็นซีรั่มสเปรย์นะคะของดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันนี้ก็หาได้ง่ายมากเช่นกันนะคะ ตามรอบรั้วบ้านเรานะคะ พอดี Yai ต้อยก็ปลูกไว้ที่นี่ก็พอได้มีเก็บใช้นะคะ วันนี้ก็เลยมาลองกันเลยค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ แต่มีประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับสำหรับดอกอัญชันนั้นนะคะ ก็ถือว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินสำหรับผิวหน้าที่ต่อต้านริ้วรอยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเนี่ยอายุมารอยมันก็มานะคะ ถ้าเราใช้บ่อยๆประจำนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าสูตรนี้มีอะไรมั่งนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำอของดอกอัญชัน น้ำสกัดของดอกอัญชันนะคะ ซึ่ง Yai ต้อยก็จะขึ้นวิดีโอไว้ด้านบนนะคะ ให้ให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ซึ่งก็ง่ายมากเช่นกันนะคะ ตัวต่อไปก็คืออน้ำอะโลเวรานะคะ เจลอะโลเวราวันนี้ Yai ต้อยมีอะโลเวราสดนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็แต่ก็ได้ไม่เยอะนะคะ ก็พอได้ใช้ อันนี้ก็วิธีทำก็คงพอจะทราบกันนะคะ ใครไม่มีเจลสด ก็เอาเจลที่สำเร็จรูปได้เช่นกันนะคะ ตัวต่อไปก็คือ olive oil นะคะ อันนี้ก็เป็นของในครัวพระเอกในครัวของ Yai ต้อยนะคะ ใช้ทุกอย่างนะคะ ก็คือขวดสเปรย์นะคะสำหรับใส่ส่วนผสมที่เราผสมกันแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้ Yai ต้อยใช้สัดส่วนแค่นี้นะคะ ก็แก้วช็อตนะคะ แก้วช็อตนี้ก็น่าจะประมาณสัก ห้าถึงหกช้อนโต๊ะนะคะ ก็เทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ Yai ต้อยจะผสมในโถใหญ่นี้นะคะ แล้วก็ตัวเอกของเรื่องเช่นกันนะคะ อันนี้ทำมาสดๆเลยนะคะ วันนี้ปลื้มมากได้มาสดๆสองช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะสองช้อนชานะคะ เป็นส่วนผสมที่ง่ายมากๆเลยนะคะทำได้ง่ายๆนะคะสองช้อนชานะคะ แล้วก็ olive oil นี้นะคะ ถ้าเป็นวิตามิน อี ก็จะแคปซูลหนึ่งพอดีนะคะ Yai ต้อยก็จะใช้ประมาณปลายช้อนนะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็จะเท่ากับแคปซูลหนึ่งของเอ่อวิตามิน อี นะคะ โอเคค่ะ Yai ต้อยจะเทใส่ในนี้นะคะ จะได้มองเห็นนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม แค่นี้เองนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เนี่ยสีสวยมากนะคะ น้ำดอกอัญชันนะคะ บ้านเรามีเยอะนะคะ จะใช้แบบแห้งก็ได้นะคะ แบบแห้งทำเหมือนที่ Yai ต้อยทำนะคะ สกัดเอาน้ำของเขาซึ่งก็ง่ายมาก ก็ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ Yai ต้อยก็จะเทคืนตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะได้เทใส่ ขวดสเปรย์นะคะ ขวดสเปรย์ที่เตรียมมานี้นะคะ จะเป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติกก็ได้นะคะ ก็จะเทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ มันง่ายมากจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม แต่หนึ่งอาทิตย์นะคะ หลังจากเราทำเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าหน่อยนะคะ เขย่าในขวดนะคะ เขย่าในขวด เขย่าเขย่าเขางี้ เวลาก่อนใช้เราก็เขย่าเขย่างี้นะคะ เอ่อ ก็ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นไปเลย <laughs> ของเราทำเองนะคะ ชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่มี olive oil ก็ ใส่วิตามิน อี หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไปได้นะคะ ฉีดให้ดูเลยนะคะ ก็ฉีดปิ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 ดนะคะเนี่ย นะ แล้วก็ตบๆหน่อยนะคะ เนี่ย ตบๆ มันก็จะชุ่มชื้นนะคะ ชื้นๆเหมือนเราฉีดน้ำแร่นะคะ โอ้โห เย็นค่ะ ท่านผู้ชม รู้สึกเย็น เย็น อากาศร้อนๆนี่เหมาะเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราได้แช่ในตู้เย็นนะคะ มันยิ่งจะเย็นกระชับรูขุมขนนะคะ เนี่ยผิวหน้าของเรามันก็จะฉ่ำขึ้นมานะคะ เนี่ย อะโลเวล่ามันก็มีส่วนผสมที่ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะ ต่อต้านริ้วรอยนะคะ เนี่ย แอนตี้มากๆเลยนะคะ กับริ้วรอยนะคะ ยิ่ง olive oil ก็วิตามิน อี ก็ต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ ตัว น้ำสกัดจากดอกอัญชันนะคะ ก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มี สรรพคุณต่อต้านริ้วรอยนะคะ ท่านผู้ชมดูเนี่ย ผิวฉ่ำมากเลยนะคะ เนี่ย ถูกใจมากๆเลยนะคะ สูตรนี้แล้วมันก็ง่ายมากนะคะ หลังจากนี้ก็เอาเก็บในตู้เย็นเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นปกตินะคะ ก็ฉีดได้ทั้งวันนะคะ ก่อนทาครีมก่อนหรือหลังแต่งหน้าแล้วก็ฉีดได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตบๆเขาเบาๆนะคะ เนี่ย เนี่ยซับๆเขาเบาๆด้วยมือของเรานี่แหละนะ เนี่ยเขาจะซึมเข้าไปในผิวเลยนะคะ เนี่ยซึมเข้าไปเลยท่านผู้ชมเนี่ย ดูสิ หน้าแบบฉ่ำเลยนะคะ ถุงใต้ตา Yai ต้อยมันมีเยอะงี้อย่าไปสนใจนะคะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้นานถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ พอหมดเราก็ทำใหม่นะคะ เพราะว่าวัตถุดิบเราหาได้ง่ายๆนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Yai ต้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปทำความงามดีๆมาฝากง่ายๆ ประหยัดประหยัดกระเป๋าจนลืมที่จะซื้อของแบรนด์เนมไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์กับของแพงๆนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ